ลูกไม้นะคะทุกคน อืม ก็
Fil लेती नहीं है।
ก็อยู่ในหุ่นเนาะ เดี๋ยวเมย์กำลังจะเดินไปซื้อพระแก้วนะคะ ลูกไม้ฟรุ้งฟริ้งค่ะร้อยแปด ก็จะลงประมาณนี้นะคะ ของพวกเราเนาะที่มาซื้อผ้านะ เดี๋ยวเมย์จะ ไปดูผ้าแก้วก่อนนะคะ จะเอ้ย ไปทางนี้ดีกว่า ดูผ้าแก้ว ก็เป็น ผ้าแก้วผ้าชีฟองนะคะเหลืออีกสองรายการ ฟองน้ำก็จบละ อันนี้ซื้อมา ต้องแวะมาซื้อตรงนี้ก่อน มันพะรุงพะรังนะคะ พะรุงพะรัง เออ อ๋อเดี๋ยว สายนิดนึง ปิดไปสองร้าน เอ้ยปิดย้ายร้านนะคะ บางทีเขาก็ย้ายร้านเนาะ นี่ซื้อผ้ากาวมาหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อ ชีฟองซิลนะคะ ชีฟองซิล จะมีไหม ถ้าไม่มีวนอีกรอบหนึ่งนะคะ โอ้ วันนี้ลูกค้าเยอะทีเดียว วันนี้ลูกค้าเยอะจัง พี่น้อง เริ่มไม่ทวงโดนแล้ว ของร้านนี้ไม่แพง <coughs> นะคะ แต่ว่า เหมือนผ้าไหมเลยนะ ซาตินโยโย่ ซาตินโยโย่นะคะ แม่เองก็ดูไปตัดชุดของตัวเองด้วยนะคะ ตัดไปเผื่อ ผ้าที่บ้านก็มีแล้ว ลินิน อุ้ย นี่ลินินลดราคานะคะ ตรงนี้ ปึ๊บ เราจะไปซื้อ ผ้าแก้วนะ จำได้ว่าอยู่ล็อกนี้เนาะ ผ้าแก้ว ปึ๊บ อื้อหือ ซื้อกันเป็นกุดๆเลยทีเดียว ปึ๊บ ปับ อือ เมื่อย หลบ ปึ๊บ ผ้าแก้ว เม็ด เม็ด เม็ดเท่าไหร่คะ สี่เม็ดร้อยมาถูกเหมือนกันเดี๋ยวนะ สีดำนะคะ สีดำสองเมตร
เอาดำสอง
แล้วก็สีแดงมีไหมคะ
แดงก็มีค่ะ เอาแดงไหนจ๊ะนี่ค่ะ
มีไหม
เนี่ย
เออ แดงนั้นก็ได้อยู่ แดงนั้นสองเมตรนะคะ
อย่างละสองเนาะ
อ่า แล้วก็สีขาวสอง
ขาวไหนจ๊ะ ขาวนี้ ขาวออฟ
เออ ขาวออฟดีกว่าเนาะ
เนาะ
น่าจะฟูกว่า
อันนี้ขาวออฟค่ะ
ค่ะ ขาวออฟ ดำ ขาว แดง
อย่างละสองเม็ดนะ
ค่ะ
เงินสดนะคะพี่
เงินสดค่ะ ม่วงด้วยนะคะ ม่วงโน้น โอ๊ย ไม่เอาตัวอย่างมา ม่วงสอง
ข้างบนนั้นใช่ไหมอ่า
ค่ะใช่ค่ะ
ม่วงอ่อนเนาะ
ที่มองเห็นนั่นน่ะค่ะ ที่ถูกหรือเปล่าเนาะ มีม่วงอื่นไหมคะ
มีค่ะ
เดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวพี่น้องไม่ได้เอาตัวอย่างผ้ามา เกิดไปผิดสีแล้วก็ โอ้โฮ งานเข้า ม่วงเข้ม
ม่วงเข้มก็มีนู่นไง
นะฮะ
อันนี้อันหนึ่ง นี่ไง
อ๋อ นั้นเข้มแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ เข้มแล้วค่ะพี่
นอก นอกนั้นคือตัวนี้เข้มแล้วใช่ไหม
ไม่
โอเค
อย่างละสองเม็ด
ค่ะ เดี๋ยวตัดไปเลยค่ะ
เอาม่วงไหนจ๊ะ
คิดว่าเอา เอา เอาเข้มอันนั้นแหละ อันที่มองเห็นนั้นนะ นอกนั้นแล้วดูไม่มีเนาะ ถ้าผิดสีก็ไปซื้อใหม่
นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็เอาสีอะไรอีกคะ
พอแล้วค่ะ เออ
แล้วก็ขาวใช่ไหม ขาวนี่เนาะ
ขาว เออ ค่ะ เออ ขาว off-white ค่ะ ขาว off-white
สี่สีสีละสองเม็ด
ตอนนี้เมย์กำลังรอเขาตัดผ้าแก้วอยู่นะคะ มันเป็นร้านที่เมย์มาซื้อวันนั้นนะ ราคาร้านนี้ อันนี้ผ้าดีนะคะ
ค่ะ ดูได้ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยผ้าใส่สบายนะคะ
ค่ะ สวยอยู่ร้านนี้เคยมาซื้ออยู่ ปึ๊บ ตัด
ตอนนี้ลดราคาด้วย
อ๋อ ลดเหรอ ลด ลดเยอะไหม
ค่ะ ก็เยอะนะ
อันนี้รู้สึกจะแพงอยู่นะ มาคราวก่อนนี้เท่าไหร่นะ สองแปด
ตอนนี้ลดราคาแล้วค่ะ เม็ดละ สองร้อยยี่สิบ
อ๋อ
ราคาเต็มจะ สี่ร้อย กว่า
อ๋อ สี่ร้อยกว่าเหรอ
ใช่ค่ะ เนี่ยใส่อยู่ในหุ่น
อ๋อ ต้องบอกลูกค้ามาซื้อแล้วเลย <chuckles> เพราะอันนี้ลูกค้าผู้ใหญ่เนาะ
<chuckles>
อันนี้เป็นสไตล์เสื้อผ้าผู้ใหญ่ อ๋อ อ๋อ ลดลงเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปบอกลูกค้ามาซื้อ ลูกค้าค่อยจะเหมาได้ เราจะไม่ค่อยเหมาเท่าไหร่ นี่นะคะ ผ้าดีมากเลยผ้านี้ มีตัดไปสักสิบชุดนะคะที่แล้วเจ้านี้ ไม่ได้มาซื้อเองลูกค้ามาซื้อ
เนี่ย
สวยอยู่ลายสวยนะคะนี่ของเขาเนาะ
เห็นนะ
อ่ะ สำหรับผู้ใหญ่นะคะ อันนี้สวยทีเดียวนะ
อันนี้วัยรุ่นก็ได้นะ ชุดเดรส
เออ เป็นชุดเดรสนะคะ แต่วัยรุ่นถ้าตัดเป็นชุดๆไม่ค่อย ไม่ค่อยเลือกอะไร
<chuckles>
<chuckles> ถ้าผู้ใหญ่นี่แบบเบอร์สีเลือกสีเท่านั้นเอง
โอเค
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อา
ผ้าเดียวกันหมด แต่ผ้านี้ทำออกมาแล้วสวย
ใช่ค่ะ
อืม ทำมาแล้วสวย ผ้าดีค่ะร้านนี้ กลับไปเอาผ้าแก้วก่อนนะคะทุกคน ปึ๊บ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
พี่ไปดู ข้างบนสุด
อ๋อ โอเค
ชิ้นสุดท้ายค่ะพี่
ชิ้นสุดท้ายแล้วใช่ไหม
เอาอะไรเพิ่มอีกไหมซับในผ้าเก่า
เดี๋ยวนะ ซับในมีแล้ว เหลือแต่แก้ว แล้วก็เหลือฟองน้ำและ ฟองน้ำ โอ้ ชีฟอง อ๋อ ชีฟองร้านนี้เหรอคะ มีไหม
มีขาวมีดำแล้วก็เขียวค่ะมีสามสีค่ะ
ชีชีฟองอ๋อ เหลือสามสีไม่ได้แล้วแหละ
ค่ะชีฟองที่ขึ้นไปดูข้างบนน่าจะด้านหลังนะคะ
เออ ข้างบนใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ชีฟองซิลค์เดินมาไม่ค่อยเห็นเลยมีไหม
อ่า ดูร้านหน่อยอยู่ที่
อืม อันนี้คนเยอะค่ะ ล็อกนี้เนาะ เปิบเปิบเปิบ อันนี้เมย์กำลังรอเขาตัดผ้าแก้วอยู่นะคะ นี่ชาแนลนะ โอ้โห อยากตัดใส่มากเลยนะคะ แต่ว่า ใส่สวยเป็นบางคนนะคะ ไม่ใช่สวยทุกคนเนาะ